มาดูนิสสันนะครับ Big M นะครับ คันนี้มาด้วยการ ความร้อนสะสมในระบบสูงนะครับ มาดูนะ มาดูด้าน high นะครับ แป๊บนึงนะ ผมเรียนผมมัวมัวอ่าโอเค ด้าน high side นะครับ สองร้อยหกสิบแล้วนะ ด้าน suction ตอนนี้ก็ห้าสิบนะครับ ถ้าเข็มด้านนี้สูง ฝั่งนี้ก็จะสูงตามนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้จอดฟรีเครื่องอยู่ในร่มนะครับ ไม่ปิดฝากระโปรง ยังร้อนประมาณสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบนะ แบบนี้มีปัญหานะครับ นี่ เดี๋ยวจะทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมล้างระบบนะครับ แล้วก็ถอดตู้แอร์มาเปลี่ยนวาล์ว เปลี่ยนไดเออร์ไปเลยนะครับ โอเคครับ รอติดตามตอนต่อไปนะ อันนี้นะ เห็นไหมฮะ ขึ้นไปอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถจอดติดติดลูกค้าเพราะว่าไม่ไม่ได้เลยนะครับ ความเย็นไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็ถ้ารถวิ่งต่างจังหวัดอย่างเงี้ยช่วยได้นะครับ นี่ อันนี้แอร์ตัดนะครับ โอเคครับ ก็ลูกค้าแจ้งเพิ่มเติมว่าโบมีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเปลี่ยน blower นะ แล้วก็ เพิ่มรอบให้เขานะครับ อาจจะใส่เป็นห้าพันห้ารอบนะ โอเคครับ นี่เราก็กำลังทำการล้างตู้แอร์หรือที่เรียกกันว่าคอยล์เย็นนะครับ หรือ evaporator นะครับ ที่เขาเรียกกัน โอเคครับ นี่ก็ใช้น้ำยา ล้างคอยล์เย็นล้างนะครับ เป็น super cleaner นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ด้วย <laughs> อันนี้ล้างเสร็จน้ำยาเสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ใช้ พวกสไลด์ล้างนะครับ เพราะว่าถ้าล้างน้ำเปล่าออก แล้วไม่ล้างสไลด์จะมีกลิ่นน้ำยานะครับ โอเคครับ ก็เป็นตู้ที่เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม นี่นะครับ โอเคครับ นะครับ มาดู สาเหตุ ถ้าความร้อนสะสมสูงจะเป็นไงนะครับ จะทำให้ระบบข้างในนะฮะเริ่มสกปรกนะครับ นี่ อันนี้ก็จาก expansion valve นะครับ เป็นท่อแป๊บเล็กนะครับ ก่อนที่จะเข้าตู้แอร์นะครับ จะมีเขม่าดำแล้วนะฮะ โอเค นี่นะ ในด้านข้าง ขอดูด้านข้างหน่อย นี่นะดำเกิดจากความร้อนสะสมนะครับ นี่เป็นวาล์วที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็ เปลี่ยน receiver ไดเออร์ นะครับ ครับผม โอเคครับ มาดูน้ำมันคอมกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็ สาเหตุก็จากความร้อนสะสมนะครับ หรือว่าไม่ได้ซ่อมบำรุงตามอายุการใช้งานนะครับ น้ำมันคอมเสื่อมสภาพ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะทำการเอาน้ำมันคอมลงไปล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ตวงใหม่นะ โอเคครับ ดำปีเลยนะ นะดำ นี่ก็เป็นแผงคอนเดนเซอร์นะครับ เป็นใช้เป็นลามิเนตนะครับ ยี่สิบหกคูณสิบสี่ หนา สิบแปด สิบแปดมิลนะ อ่า โอเค นะครับ มาดูอุณหภูมิในห้องโดยสารกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ ในห้องโดยสารอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า องศานะครับ หนึ่งจุดห้า ลดลงต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เทสระหว่างกลางวันเลยนะครับ ตกเบียดกันหน่อยนะ ด้าน high side ประมาณ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ด้าน suction อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะ อันนี้เย็นเย็นฉ่ำเลยนะครับ อ่า อันนี้แอร์ตัดนะครับผม โอเค ตัดที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ โอเคครับ อันนี้ตัดอยู่นะครับ โอเคครับ นี่ก็ต่อแล้วนะครับ